เอาแล้วผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Roblox map Blox Fruits และที่สำคัญนะครับวันนี้เราจะมาประกาศรางวัลผู้โชคดีอีกแล้วนะครับผมเฮ้ยรอบนี้นะฮะจะได้เป็นผลพระตื่นนะฮะอ่าผลพระตื่นเลยนะครับตื่นทุก skill นะครับและมีดาบคู่โอเด้งกีตาร์อะไรเนี่ยนะครับและที่สำคัญคือมีกระจกเอาไว้ทำเผ่า วี สี่ ด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับและรอดูได้เลยนะครับรอบต่อไปเนี่ยเป็นผลเด็ดๆแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีกันก่อนว่าคือใครเอาแล้วครับผมสำหรับรางวัลนี้จะได้ใครกันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับอ่าใครคือผู้โชคดีคนแรกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทำตามกติกาหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกติกาด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้อ่านี่ ชื่ออะไรเอ่ยเนี่ยเฮ้ยชื่อตามนี้เลยหรือเปล่าใน Facebook นะครับอย่าลืมพิมพ์ชื่อให้ตรงนะครับอ่า ซี ไอ ซี ไอ โอ้โหสัญลักษณ์นี้มาแต่ไกลเลยโอ้โหเสียดายมากนะครับเขาไม่ได้แชร์เป็นสาธารณะนะครับก็เสียใจกับน้องด้วยมาคนที่สองนะครับคนที่สองติวเตอร์ใช่ป่ะนะฮะอ่ามาติวเตอร์ติวเตอร์แชร์หรือเปล่าเป็นสาธารณะกดติดตามกดไลค์หรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหยังเอา ของจริงว่ะติวเตอร์โอ้โหยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้รางวัลพี่โก้จะทักไปยินดีก่อนเลยนะครับและส่ง ไอ ดี ให้ไปเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่ติวเตอร์ได้ไปในวันนี้นะครับก็จะเป็น ไอ ดี หมัดครบตันทุกอย่างนะครับและผลพระตื่นนะครับตันทุก skill นะครับอ่านะฮะก็คือปลุกหมดทุก skill ตังนะครับสี่ สี่สิบเก้าล้านนะครับโอ้โหเวลตันทุกอย่างมีกีตาร์มีดาบคู่ครบนะครับโอ้โหคลิปหน้าไม่เป็นผลเสือก็ผลโมจิตื่นแน่นอนนะครับรอดูได้เลย เอาละครับผมก็ขอยินดีด้วยกับน้องผู้โชคดีนะครับอือหือส่วนใครไม่ได้เนี่ยยังไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะรอบหน้ามี ไอ ดี เด็ดมาแน่นอนนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากได้ ไอ ดี นะครับอย่าลืมทำตามกติกานะครับผมอ่า ไอ ดี เจ๋งๆแบบนี้นะฮะก็คือแค่กดไลค์คลิปนี้นะครับกดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook เป็นสาธารณะนะครับเพราะว่าพี่โก้จะได้ไปหาเจอนะจะได้ไปหาเจอและแจกรางวัลให้น้องนะครับและนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อใน Facebook เอาไว้ด้วยถ้าไม่คอมเมนต์ไว้เนี่ยพี่โก้หาไม่เจอจริงนะอันนี้ไปแจกรางวัลไม่ได้นะครับผมอ่าและกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งไว้ถ้าไม่กดไว้เราก็ไม่รู้ไงว่าเอ้ยรางวัลมันจะประกาศอะไรตอนไหนนะครับผมอ่าและได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องพี่โก้ด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับผม เอาละครับเรามาพูดถึงความลับของอัปเดตนี้กันต่อนะครับผมเฮ้ยมันยังมีอีกเหรอพี่มันยังมีอีกนะครับซึ่งหลายอย่างเลยแอดมินไม่ได้บอกไว้นะครับ <laughs> ในอัปเดตนะครับแต่มันแอบอัปเดตเข้ามานะครับโอเคตามธรรมเนียมของช่องเราเนี่ย <laughs> เราต้องไปสุ่มผลก่อนทุกครั้งก่อนจะไปเริ่มทำอะไรนะครับ <laughs> โอ้ บอกเลยเลยว่าโคตรเกลือวันนี้ผลสปริงโธ่เอาเลยฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะเฮ้ยทำไมมันเฮ้ย คู่แฝดเราหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมันแต่งตัวเหมือนเราเลยใครวะน่ะอ๋อเจ้าไก่จ๋านี่เองนะครับโอ้โหแต่งตัวเลียนแบบพี่โก้มาเสมือนเลย กลายเป็นทุกคู่แฝดเลยอ๋อมาออกคลิปวันนี้แบบแต่งตัวแนวๆนะโอเคกลายเป็นแฝดสยามกันเลยทีเดียวนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับหมัดหมัดหนึ่งที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งหมัดหมัดนี้นะครับเป็นหมัดที่เชื่อว่าได้รับความนิยมอย่างล้นหลามหรือว่าใครๆก็ต้องมีอย่างแน่นอนนะครับเป็นหนึ่งที่ใครๆก็ต้องมีนะมันก็คือหมัดอิเล็กโตรนี่สำหรับ patch นี้นี่เป็นยักษ์มาแบบนี้เลยหมัดอิเล็กโตรยักษ์ <laughs> มันคือกรงเล็บของก็อดซิลล่าหรือเปล่าทุกคน <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรนะครับสำหรับ patch นี้นะใครที่ว่าแบบใช้พระนะครับผมอยู่เนี่ยครับก็บอกได้เลยว่ามันเป็นบักบัตอิเล็กโตนะครับอ่านะฮะแต่ว่า ก็เป็นมาหลาย patch แล้วแต่ว่า patch นี้มันมีความพิเศษอยู่นะครับพิเศษจริงๆมันพิเศษยังไงครับโอเคเดี๋ยวเราลงมาที่ล่างคาเฟ่นะครับวันนี้นะครับอ่าตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะใช้หมัดอิเล็กโตยักษ์อันนี้แหละเฮ้ยใช้ทำอะไรได้เดี๋ยวเรามาดูครับความลับของหมัดอิเล็กโตที่แอดมินไม่ได้บอกซึ่งไม่ได้บอกจริงๆนะโอเคครับ ไปเลยฮะอ่ะเราเข้ามาตรงนี้เอ้ยเจออะไรใครเล่นหมาคอสวะเนี่ย <laughs> นี่ฝั่งนี้นะครับมันจะมีประตูลับอยู่ประตูหนึ่งที่ถูกปิดตายอยู่แล้วไม่มีใครเข้าไปได้นะครับแต่มีบางคนที่โซเข้าไปได้ซึ่งโซเข้าไปยากมากนะครับแต่ใน patch นี้เพียงแค่เราใช้ skill C นะครับของหมัด Electric Cloud เราก็เข้ามาในห้องลับของแอดมินได้แล้วเฮ้ย อย่างเจ๋งนะครับ skill C นะครับใช้เข้าง่ายๆเลยมือถือก็ทำได้คอมก็ทำดีนะครับอ่าเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นห้องเลยนะเนี่ยเป็นห้องเคโรโรนะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับซึ่งอันเก่าพี่โก้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ว่าตอนนี้แอดมินปล่อยล้างไว้อย่างนี้เลยนะ <laughs> ซึ่งเป็นปริศนาอย่างมากเห็นไหมหลายคนลงมาแล้วยังอาจไม่เคยเข้าหรือว่าบางคนเคยเข้ามาแล้วเนี่ยครับอ่านะฮะแต่มันยังไม่มีแค่นี้อ่ะดิทุกคนโอเคหมัดอิเล็กโตยักษ์นะก็ในห้องนี้นะครับมันมีทั้งหมดสองห้องด้วยกันซึ่งน่าจะเป็นห้องเคโลนะครับไม่รู้ของใครตรงนี้แหละนะเป็นห้องของเคโลที่ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับหรือว่ายังทำนู่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะน่ะติดบั๊ก ลงมาถึงก็ติดบั๊กเลยว่าทำไมแอดมินถึงไม่เปิดห้องนี้ อ๋อ นี่ไงมีอีกห้องหนึ่งอ๋อ อีกห้องหนึ่งคือห้องนอนนะครับ โอ้โห สงสัยแอดมินอาจจะอยากแต่งห้องนอนแบบนี้แน่ๆเลย <laughs> เป็นกบเคโลมาอย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ เอ้าเฮ้ย เจ้าไก่จ๋ามันเข้ามาอีกแล้ว <laughs> มาติดบั๊กเดียวกันเลย อ๋อ ตรงนี้มันเป็นบั๊กนี่เองว่าทำไมเขาถึงไม่เปิดนะฮะ อ่า ก็ต้องรอดูเนี่ยครับ อาจจะเป็นเผ่า วี สี่ ก็ได้ เออ วี ห้า ออก ออก วี ห้า แล้วตอนนี้เนี่ย <laughs> เข้ามาทำในนี้ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาหมัดอิเล็กโตรยักษ์อันนี้นะครับ อ่า ไปสู้กับลอโดยไม่ต้องแปลงร่าง เฮ้ย ใช้แต่หมัดอิเล็กโตรนะ ซึ่งลอเป็นบอสที่โหดที่สุดในโลกสองนะครับ เอ้ย มันจะสู้ได้ไหม เอาว่ะ เอาว่ะทุกคน เอาว่ะ เฮ้ย หมัดอิเล็กทริคคาวนะฮะ ปรับใหม่ เฮ้ย เอาเรื่องมา มาสู้ได้ไหม ลองตี เฮ้ย โอ้โห ระยะโคตรไกลทุกคน ไกลกว่าใช้กับพระอีก โอ้โห หมัดอิเล็กโตรยักษ์ ดูนะ ตีมั่วๆ อันนี้คือตีมั่วๆนะ โดน คิดดูดิ โอ้โห อ่า เห็นป่ะ ตีมั่วๆไปเลยนะครับผม โอ้โห แบบนี้นี่คือแบบไปปราบบอสนี่ชิลมาก แล้วก็เปลี่ยนนะครับ จากผลพระเนี่ยเป็นผลอย่างอื่นเลยก็ได้นะ อาจจะใช้ผลที่เราถนัดเลยก็ได้ โอ้โห ดูดิ โอ้ damage อย่าบอกนะว่าสี่หมื่น เฮ้ย โอ้โห ยังเอา ปรับใหม่นะ โอ้โห ยังเอานะ สำหรับเป็ดนี้นี่บอกได้เลยว่ารั่วมาหลายอย่าง รั่วมาหลายอย่างมากนะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวพี่โก้ขอไปเร็วๆแล้วกันดูว่าปราบรอได้ป่ะ โอ้โห บอกได้เลยว่าโดนรอสับซะ แต่แบบ รอก็เท่านั้นเนี่ยครับ เจอหมัดอิเล็กโตใหม่ โอ้โห นี่คือใช้หมัดอิเล็กโตอย่างเดียวเลยนะ ไม่ใช่อะไรผสมเลยนะครับ ปราบรอได้ชิลมากนะครับ มันยังไม่จบแค่นั้นนะ ยังไม่จบแค่นั้นจริงๆ หมัดอิเล็กโตนี้นะครับ ยังทำอะไรได้ต่อนะครับ นอกจากโซนะ นี่ โอ้โห อย่างนี้เลย หมัดอิเล็กโตยักษ์นะครับ skill C เนี่ยมันช่างมีประโยชน์ซะจริงๆ แต่ถ้าเรานึกถึงโรงงานป่ะ เห็นป่ะ เวลาเราไปตีโรงงานเรามักจะไปไม่ทันทุกที หรือว่าโดน พี วี พี ซะก่อนระหว่างทางนะฮะ แต่ถ้าเราต้องการไปเลยด้วยหมัดอิเล็กโตเข้าไปเลยได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน มามามานะฮะ กด skill C เข้าไปก่อนเลยนะ เข้าไปก่อนเลย เตรียมพร้อมนะทุกคน พร้อมกันหนึ่งสองสามเฮ้ย โอ้โห ยังเอา คือเข้าไปได้ทุกที่อ่ะทุกคน เออ นะ อันนี้นี่คือแบบ ถ้าเข้าไปในดันเนี่ยคือแบบไม่ต้องลงดันได้เลยป่ะ เข้าไปห้อง ไปห้องเอาตังม่วงเลยทีเดียวอ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ โอเคครับ และความลับที่แอดมินไม่ได้บอกอีกอย่างหนึ่งในบ้านเอสกิโมนะครับ หรือว่าบ้านน้ำแข็งนี้นะครับ มันมีอะไรซ่อนอยู่นะฮะ เอ้ย มันมีอะไรซ่อนอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ซึ่งไก่จ๋ารู้มาแล้ว ไก่จ๋าบอกพี่โก้นะครับ ให้ใช้ skill C ของอิเล็กโตเข้าไปนะครับ เข้าไปปุ๊บ เฮ้ย เป็นอย่างนี้เลย โอ้โห เข้ามาครั้งแรก บ้านเอสกิโม นี่มันมีคลังสมบัติอยู่นี่เอง อ่า ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ว่ามันเป็นกล่องสมบัติอะไรนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนนั้นไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม และรอดูได้เลยว่าคลิปต่อไปคือคลิปอะไรเจ๋งๆ แล้วเจอกันใหม่ครับผม